บรรยากาศยามเย็นกับน้ำหวานเองนะนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นแอ่งน้ำสวยมากทุกคน สวยมากนะคะ ขุดมาได้สักพักแล้วก็มีปลามาลงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เห็นปลาไหม ไม่เห็นใช่ไหมคะ เราจะถ่ายให้ดูนะน้ำคือใสนะคะ ไม่ได้เขียวนะคะ แต่ในกล้องมันเหมือนเขียวใช่ไหม มีอาแม่อามย่ามาลงนะคะ อืม นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวขอถัดไปให้ทุกคนชมวิวของบ้านเราเลยนะคะ ไปกันเลย ไป ถึงแล้วค่ะทุกคนวิวบ้านเรา เราจะไม่พูดอะไรนะคะ ให้ทุกคนได้พักผ่อนนะคะ ชมเสียงเป็ดเสียงกาเสียงไก่ไปนะ แต่กันเจอเธอกับชาย ก่อนพูดอา เป็ดหนึ่งร้อยยี่สิบร้อยร้อยร้อยกว่าตัวนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เปิดการมองเห็นด้วยค่ะ